สบายดี สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้กะ สาวแมวกะอยู่ ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ สาวแมวบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กะ เมื่อวานนี้เนาะสาวแมวไปหากนมันได้หลายๆพี่น้อง มื้อนี้สาวแมวเฮ็ดหวานมันเนาะสาวแมวจะมากินมันเนาะนี่พี่น้อง หวานมัน นี่พี่น้อง มันเทียนบ้านเฮาเนาะพี่น้อง สาวแมวไปกล มีแต่หัวใหญ่ๆ สาวแมวเฮ็ดหวานมัน ตัวนี้มันหนึ่งเนาะ ตัวนี้เฮาหนึ่งเอา บ่ได้เฮ็ดหวาน บางคนก็อาจจะชอบกินเนาะ สาวแมวก็ยังชอบกิน มามาพี่น้องมากินมันนำกันเนาะ มันเทียน มันเกิดตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ยหวย เพิ่มความอ้วนเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ค่ะ มันตามธรรมชาติ บ่ได้ปลูกบ่ได้หยัง หากลเนาะ ยามนี้นะมันสิหัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามัน เป็นแต่เดือน 10เนาะหัวมันจะเริ่มใหญ่ ค่ะ มันอันนี้ก็บางคนเขาก็ไปหากลขายเนาะ แต่สมัยน่ะกลกินเนาะ <laughs> ว่านก็แบบตาหนึ่ง มันใส่ตา แต่ถ้าไม่เอามันใส่ตา มาใส่ถุง งัวก็เริ่มมา เขาไปเกี่ยวแล้วปล่อยงัวไป คำใหญ่ๆ มื้อนี้ก็ลมแฮงคือเก่าเนาะ หนาว หนาวมาหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง ยังบ่เซาหนาว นี่ก็ยังลมแฮงๆ <coughs> มันถ้วยหนึ่ง กินจนเบิด บู๊ย ส่ำสิอ้วนเนาะพี่น้อง <laughs> เบิดแล้วพี่น้อง แซ่บ แซ่บหลาย <laughs> เพิ่มความอ้วนมื้อนี้ หวานมันแต่เช้าเลย กินข้าวแล้วกินหวาน อิ่มคักขนาด ผู้ใดที่ว่ามักกินมันก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ไปขุดเอาแถวป่านะ เครือมันยามนี้นะ เครือน้อยๆก็หัวใหญ่ๆเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้สาวแมวกล หัวอยู่ว่าส่ำแขนพู้นพี่น้อง เครือน้อยๆหนึ่ง เครือน่ะประมาณนี้แหละ ประมาณส่ำนี้แหละ แต่หัวน่ะบักใหญ่ส่ำแขนนี่ มันเป็นสองแง่มอีก มีสองหัว เครือเดียวนะ ลมแฮงๆเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ลม แต่ละมื้อก็ลมแบบนี้แหละ ลม เบิ่งงัวควายก็ปล่อยมาเบิดแล้วเนาะพี่น้อง